Clash of Bounty มีแค่เกมเดียว ใช่เหรอ เปิดใหม่จริงด้วยว่ะ มันใช่วันพีซปะเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่วันพีซเลยนะ <laughs> นี่เองเรียกว่าวันพีซเหรอเนี่ย ต้องเรียกว่าโจรสลัดนะเนี่ย เพราะมันมันไม่มีพวกลูฟี่ไม่มีพวกอะไรเลย เหมือนว่าจะเป็นเกมโจรสลัด ยอดดาวน์โหลดหนึ่งหมื่น มันน่าสนใจอยู่นะแบบนี้ โอเค มีรีวิวมีอะไรไหมเดี๋ยวขอดูรีวิวก่อน รีวงรีวิวนะ อ่า เล่นแล้วสนุกมากเลย โอเค มันเป็นแนวอะไรอ่ะ เหมือนมีตัวละครแล้วก็ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูถึงจะรู้นะคิดว่านะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูดีกว่า สักหน่อยเอาสักหน่อยละกัน <laughs> Clash of Bounty ตัวเกมก็ค่อนข้างเล็กนะ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะ อ่า รูปหน้าปกโหลดเกมก็ อ้าว South Blue North Blue เซิร์ฟไหนดีวะเนี่ย เอ่อ เอส สี่ อันนี้แล้วกัน ถัดไปครับ อะไรกันเนี่ย ไปเกมวันพีชจริงด้วยว่ะ <laughs> ใส่ skill นะ ผมไม่คนมั่วเลยอ่ะ ดูใส่ skill แบบสู้กันแบบเละเลย <laughs> อุ้ย ได้อะไรมา ได้ลูฟี่เด็กมา ลูฟี่คิด ลูฟี่ร่างเด็กนะ อันนี้น่าจะเริ่มการผจญภัย มีตัวละครตัวเดียวก็คือลูฟี่ โอ้มันสดเกินไป แล้วแล้วทำยังไงเนี่ย เล่นเล่นยังไง ผมละงง <laughs> ผมผมต้องทำอะไรวะตอนเนี้ย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันค้างหรือเปล่าเมื่อกี้ Clash of Bounty เหมือนว่ามันจะให้อัพตัวละครแต่ว่าผมไม่ได้อัพนะเมื่อกี้นะ ขอซื้อเงินเอ็มหน่อยพี่ชาย โดเนทมาได้เลยโรซาติโน อ๋อ นี่ไงมันเพิ่งโผล่ขึ้นมา แต่ว่า อ่ะต้องกดกดเข้าไปสู้อย่างนี้ใช่ปะ Battle เอาลูฟี่มาใส่แล้วก็ confirm แล้วก็สู้เลย อะไรอย่างนี้ เออใส่กันละ มีลูกน้องด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมว่ามันได้อยู่นะผมแต่ว่าผมอยากปิดเสียงอ่ะผมอยากปิดเออปิดเสียงไม่ได้อยากปิดเสียง อันนี้คือ skill โจมตี skill โจมตีกำลังโหลดอยู่ เปียงแล้วก็มี skill ลูฟี่ ผมว่าต้องขยับขยับจอผมให้ให้ให้ได้เห็นกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> เอามาไว้ตรงกลางเหรอวะ <laughs> โอเค ตั้งชื่อตั้งชื่อ AssMax อันนี้น่าจะเป็นการสุ่มตัวคิดว่านะ มาละ
แย่เลย แบบนี้มันแย่เลย แบบนี้มันแย่มันแย่มันแย่แบบนี้มันแย่เลย
ฮะ เอ่อโอเคเดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่งนะที่โดเนทมา ไม่โหดเกินว่ะโอ้โหดเกินว่ะพอพอได้กับตันคิดมาแล้วแบบโหดเกิน ฮีโร่ เพิ่ม strength บวกบวก strength เข้าไป อัพลูฟี่เนี่ยนะ แล้วก็ เปิด skill ตีโอ้โหดว่ะโหดโหดโหด ผ่านได้ยาวๆเลยครับแบบผ่านได้แบบสบายมาก อ๋อใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ boost เหรอ boost โอ้โห boost หมวก ลูฟี่เพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวนะลูฟี่ร่างเด็ก เจอก็อตเอเนล เฮ้ยได้นะผมว่ามันได้อยู่นะ นี่ก็อตเอเนลลอยมา มันเป็นการต่อสู้แบบกองทัพแบบมั่วไปหมดเลย อ๋อมันมันจะมีกองทัพหนึ่งมันจะมีลูกน้องด้วย เอาเปิดคูณสองแล้วว่ะเปิดคูณสองแล้ว เอ้ยสนุกอยู่นะผมว่าสนุกอยู่นะ <laughs> โอเคพระจรวัตรเจอกันครับ ต้องอัปเกรดต้องอัปเกรด บูท บวก strength เข้าไปบวก strength เข้าไป เอาเรื่องว่า ผมอยากเล่นเองบ้างอะผมจะได้ปิดเสียงปิดเสียงเกมนะ เรียบร้อย สุ่มแบบ epic ได้ตัวอะไร นามิ มันแนะนำอย่างเดียวเลยเอาจริง โอ้โห ดู สู้แบบคูณสอง เจอมาเจแลน โอ้โห easy เกินไปนะ มาเจแลนนะเนี่ย ผมอยากจะตั้งค่า เฮ้ย ผมได้ตั้งค่าแล้วว่ะ เฮ้ย เอ่อ ตั้งค่าเหรอ เนี่ยผมต้องผมต้องการตั้งค่าแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะเล่น เพราะว่าเสียงเสียงมันจะได้ balance โอเค ต่อไปก็เหมือนว่าจะให้เล่นตามใจชอบแล้วตอนนี้ เยี่ยม ได้อะไรมาบ้างไม่รู้ตอนเนี้ย พาจนภัยครับ ไปจิไปเจอบอสดีกว่าแบบเนี้ย เจอบอส information ครบ ลุย ไม่ใช่ว่าเราผ่านบอสไปแล้วเหรอ ตี ตี skill skill สู้ยากอยู่นิดนึงแต่ก็ได้ มันก็พอได้อยู่ <laughs> โหดเกินว่ะ ทุกตัวอัพเวลหมดเลย อัพให้ตัวไหนดีวะ อัพนามิก่อน ประมาณนี้ นี่น่าจะได้ละ ลุย โอ้ สบายครับสบาย โอ้ ใส่อาวุธ อ่า มีอาวุธให้ใส่ รับ quest ประจำวัน แจ๋วเลย อ่ะ โฮโฮ ลุยกันต่อมันมันน่าจะมีภาษาไทยนะผมว่านะ ถ้ามีภาษาไทยนี่แบบโอเคเลยอะ โจมตีหมู่ โหดทุกตัว ลุยอย่างเดียวไม่สนใจ มันต้องฟัง มันต้องมีตัวละครสี่ตัวแล้วป่ะเนี่ย โคตรโหดครับโคตรโหด ได้อะไรมาไม่รู้ ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย ด่านก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเราจะได้รางวัลมาเยอะเลยนะ โอเค ลุยต่อไม่ต้องสนอะไร เอาจริงๆเกมแบบนี้มันน่าจะมีพลังงานแต่ผมไม่รู้มันดูพลังงานตรงไหนนะ หรือว่ามันไม่ใช้พลังงานวะ <laughs> ใช้ว่าพลังงาน มันต้องใช้ดิ ไม่ใช้ได้ไงกันเล่า ฟังก์ชันใหม่มาอีกแล้ว อีเวนต์ หึ ฮะคืออะไรอ่ะ โอ้ โอเค start up soul ก็คือแบบ พลังวิญญาณ เอามาอัพ อัพเป็นสองดาว อย่างนี้เหรอ แจ๋วครับ ประมาณนี้ เฮ้ย มาเจแลน ไม่รู้เมื่อกี้คือตัวละครมาเจแลนหรือเปล่านะ อีเวนต์ ไม่เห็นมีอันไหนรับได้เลย โอ้ย ต่อเลยไหม ผมว่าน่าจะลุยกันต่อได้ละ เฮ้ยนี่ไงได้มาเจแลนมาจริงด้วยวะ นี่ไง อยู่แนวหน้าก็ได้อยู่แนวหลังก็ดี โอเคมีตัวละครถึงสี่ตัวแบบนี้ก็สบาย โอ้โหดเลยว่ะ นี่ขนาดมาเจแลนนี่เราไม่ได้อัพเลยเนี่ยผมว่า มาเจแลนมันเป็นตัวละครสี มีโซโลมาด้วยเอ้า โซโลร่างเด็ก <laughs> เปิด auto ได้ด้วยโอ้ด่านนี้ผ่านอย่างง่ายเลย ไม่ต้องมี auto นี้ก็สบายแล้วดิ ทำมาเจแลนก่อน boost เข้าไป boost ให้เป็นสีเขียวกันก่อนทุกตัวเลยจริงนะ ให้มันเป็นสีเขียวทุกตัวไปเลย แล้วก็ลุยต่อ เจอบรูค เปิด auto สู้ชิวๆ <laughs> โอ้โหรอบนี้แบบ คราวนี้ผ่านด่านง่ายเคลียร์ด่านง่ายมากคราวนี้ ได้มาเจแลนมาสบายเลย ดูมันทำ มันทำเกินไปนะ อารีนาแล้วเนี่ยเอ้า AssMax เฮ้ย อะไรกัน มันก็สดเกินไปอารีนา ไปสู้กับใครเขาได้ เอากุญแจหมดเหรอ ใส่อะไรดีอะ มีดาบแค่เล่มเดียวอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ได้หมวกได้อะไรมาเพียบเลยนะครับ ใส่หมวกเข้าไป ใส่ดาบ ใส่ตะขออุ้ยอะไรเนี่ยตะขอ โหดไหมเนี่ย ผมควรอัพตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย ผมว่าตัวที่เก่งน่าจะเป็นสองตัวนี้เพราะมันสีทองไอ้พวกเนี้ย สีม่วง สีทองเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ดีว่ะ งั้นอัพมาเจแลนไป บูท บูทนามิกับเมเจแลนเป็นเมนหลัก เมนหลักคือนามิกับเมเจแลนแค่นี้พอตัวอื่นไม่ต้องอัพแม่ง ผมว่าแค่นี้น่าจะเหลือเฟือ เห็นไหมโอ้โหผ่านอย่างง่ายเลย สุดยอดลุยต่อเนื่อง ผมว่าผมคิดถูกแล้วนะ น่าจะใช่แหละ skill ฟังก์ชัน skill มีฟังก์ชันอัปเกรด skill ด้วยเหรอ เอาให้เต็มไปเลยดิ มาเจแลนด้วย อัพไปเลย ชิวชิว ตัวอื่นไม่ต้องอัพ เราจะอัพแต่ตัวทอง ตัวม่วงอย่าไปสนใจ ผมว่าแค่นี้พอ อุ้ย โปรโมชั่นไม่สน ลุยอย่างเดียว ลุยจนกว่าเราจะไม่ไหว แต่ผมคิดว่าเราไปได้อีกไกล ด้วยตัวละครเพียงเท่านี้นะครับ ไปได้อีกไกลเลย โหดจัด ผมว่าเอากล้องให้มันเล็กกว่านี้นะ บังบังจอเล่น น่ามีอัพทหารด้วยนะ จัดไป คอคโคได เหมือนจะสู้ยากนะเนี่ย แต่ก็สู้ได้ ฟังก์ชันใหม่มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย ไคโด เอามาเจแลนไป อ๋อคือต้อง รออะไรรอคนเข้ามาเหรอโอ้โหดูไอ้นี่แม่งสี่ดาวสามดาว แล้วผมดาวเดียวเนี่ยนะ มันใช่ไหมล่ะ <laughs> ดาวเดียวไปด้วยได้ไหมแค่นี้พอ ว่ามันลงดันเจียนด้วยกันด้วยกันได้เหรอ ที่หนวดขาวเนี่ยนะ สบายเลยผมเป็นผมเป็นกองหลังอะสบายเลย เป็นกองหลังสบาย กองนี้แล้วกัน กองกองกลางอู้ แจ๋วว่ะ ดันเจียนลงดันเจียน ผมอยากไปเจอบอสละ เดี๋ยวเราไปเจอบอสด่านนี้กันดีกว่า จริงๆนะผมอยากสุ่มตัวใหม่ คือผมไม่อยากใช้พวกสีเขียวแล้วอยากอยากได้แบบ ระดับที่สูงกว่านี้อ่ะ เมื่อกี้เห็นแชงคูดเห็นโอ้โห เขาใช้ที่เขาใช้กันมันไม่ใช่ตัวที่ผมใช้เลย อย่างน้อยคือไม่ใช่ร่างเด็กอ่ะ อันนี้ลูฟี่ร่างเด็ก โซโลร่างเด็กอย่างเงี้ย ไม่เข้าท่านะ ต้องเปลี่ยน เสียงดังไปเปล่า มันแนะนำอะไรไม่รู้ อ๋อนี่คือฐานทัพของเราอ่ะเนี่ย อ๋อป้องกันฐาน มันเป็นรูปแบบการป้องกันฐานนะฮะ อะไรเงี้ย อืม ถ้าสุ่มตัวละครเนี่ยถ้าสุ่มแบบสุ่มตัวดีๆเลยต้องใช้สมุดสมุดหนึ่งเล่มใช่ปะสุ่มระดับ legend อ่า เนี่ย อะไรเนี่ย วีวี โอ้ได้วีวีมาสองตัววีวีนี่คือตัวที่ดี มาเจแลนก็ดีมาเจแลนดีวีวีดีโอเคสุ่มอีกรอบ ตัวสีทองคือตัวที่ดีที่สุดผมคิดว่านะเอาจินเบได้จินเบมา จินเบดี อาโอคิยิดี นามิก็อตเอามีนามิก็อตด้วยเหรอบ้าไปแล้วอะไร เฮ้ยดีผมได้ตัวละครใหม่มาเพียบเลยอาโอคิยิจินเบนามิ สวย นี่คือรูปแบบ อะไร เป็นไร โดนอะไร อ๋อ อะไรนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดทัพใหม่ก่อน ใช้มาเจแลนใช้ อาโอคิยิ จินเบ นามิก็อต เอาทีมเต็มเหรอเนี่ย ไอตัวไหนที่ได้มาใหม่วะวีวี วีวีจินเบนามิ ไอพวกเนี้ยคือพวกโหดเลยพวกตัวโหดเลย ตัวละครของผมนะ มีนะ มีวีวีมี อาโอคิยิ จินเบ นามิก็อตโอเค นามิก็อตกับนามิอันเนี้ยไหนโหดกว่ากันวะเนี่ย ยังไงก็ต้องอัพอาโอคิยิก่อนผมว่า ใช่ น้ำแข็ง อาโอคิยิแล้วก็จินเบ ใช่ จินเบแล้วก็วีวี จินเบ อาโอคิยิ อืม ผมอัพไม่เต็มเลยแล้วกัน วีวีด้วย แต่รู้สึกว่าทีมเรามันใช้ได้แค่ห้าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดทัพเนี่ยสำคัญ ผมจะไม่คงไม่ได้ใช้นามิก็อตอ่ะ คงได้ใช้นามิแบบร่างโตแล้ว อันนี้คือทัพหลัง ทัพหน้ามันต้องเป็นจินเบสิวะ มาเจลแลนมาอยู่ทัพหลัง วีวีมาอยู่ทัพหลัง จินเบมาอยู่ทัพหน้า อาโอคิยิอยู่ทัพหน้า information รูปแบบประมาณเนี้ย ผมว่า work ลุย โหดจัดบอกเลย ทำไมสู้นานวะเนี่ย มัน มันสู้ไม่ไหวนะ อ๋อหรือว่าไม่ค่อยมีเลเวลกันอ๋อมันไม่ค่อยมีเลเวลกันนี่หว่าอัพเลเวลยังไงวะเนี่ย อัพเลเวลอ๋อนี่ไง level up โอเค เอาไปขึ้นเวลสิบกันทุกคนเลย จินเบก็ต้องเวลสิบด้วย เวลสิบแล้วก็ ไหน โอเคเวลสิบกันหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยว ลุยกันต่อครับ เจอด่านลูฟี่โอเคพอเวลเยอะแล้วก็โหดเลยทีนี้ สู้ได้สบาย เฮ้ย ผมตี เอ็ม วี ไฟ บวกสองโอเคครับผม เยี่ยมว่า แจ๋วเลยแบบนี้ เวิร์กช็อปอ๋อนี่เหรอเก็บไม้เหรอเนี่ย อัพไม้อัพเมืองเอออัพเมืองอัพเวิร์กช็อปแหม มีการอัพป้อมด้วยนะมีป้อมป้องกันป้อมป้องกันฐานด้วยนะ อืม ระบบเยอะมากครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะเล่นได้ยาวๆนะเพราะว่าพลังงานของเราเนี่ยมีตั้งสี่ร้อยพลังงานครับเนี่ย ใช้เบียร์เป็นพลังงานนะครับ ซึ่งมันเต็มอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่เรามีสี่ร้อยนี่ผมว่าเราไปได้อีกไกลอ่ะ นะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สุเกตุกู บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงอะไรงี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ